ก่อนหน้านี้จำได้ไหมที่เราเคยนำเสนอเรื่องของมีพระเอกคนหนึ่งชักกลางกองจำได้ไหมฮะ
อืม เออใช่
แล้วก็มาสายไร้วินัยจนโดนปลดฟ้าผ่ามีคนใหม่มาเสียบแทนนะครับ
อืมอืม อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะว่าหมายถึงคุณขุนชานนท์
ถูกต้องแล้วก็มีแจ็คแบ็คแจ็คมาแทนไง
ใช่ไหม ใช่
เออ
นะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยนะที่บอกกันไปนะฮะว่าตอนชักเนี่ยอันนี้เดี๋ยวมีโพสต์ของเจ๊มอยก็โพสต์นะ
อืมอืมอืม
นะฮะอันนี้เจ๊มอยก็โพสต์นะฮะเอาทีมงานขึ้นมาได้เลยนะครับที่โพสต์ถึงเรื่องราวของพระเอกชักนี่
นี่ไง
นะมีไหมพระเอกจอมาเสียบแทนนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของการชักว่าแบบมีอาการตาลอยปากเบี้ยวชักหงายท้อง
ใช่อันนี้ทีมงานเขาเห็นพอเห็นเหมือนแบบตาลอยปากเบี้ยวชักแล้วเหมือนหงายท้องเหมือนเกร็งเหมือนน้ำลายฟูมปากอะไรอย่างเงี้ยทีมงานก็เลยเหมือนประมาณแบบไปหาหมอไหมไปหาหมอไหมแล้วก็ไม่ไปแล้วสุดท้ายพอติดต่อไปมาให้เหตุผลว่าที่ชักเนี่ยไม่ได้เป็นโรคนะไม่ได้ป่วยนะจ๊ะ
เออ อืม อืม เออ แต่เป็นเพราะ
ผีเข้า
ผีเข้า
เออ แล้วคราวเนี้ยล่าสุดนะมันก็มีผู้จัดหนังคนหนึ่งแหละเหมือนเขามาโพสต์ฉันเห็นเออเขาก็มาโพสต์เหมือนประมาณแบบว่าขอแก้ข่าวนะคะขุนชักกลางกองอ่ะเรื่องจริงแต่เรื่องมาสายไร้วินัยเนี่ยไม่จริงน้องมา
อ่า อ่า อ่า
มาก่อนเวลากลับดึกก็ไม่เคยบ่นเหมือนประมาณแบบมาเข้าข้างขุนเออคนที่ไม่เหมือนประมาณแบบว่าน้องเขามาสายไร้วินัยมันไม่ใช่นะคะ
อืม อืม อ่าสรุปก็คือคนนี้เป็นคนที่ร่วมงานกับขุนชานนท์นะครับมาพูดแก้ให้
ใช่ใช่ ก็เลยมาแก้ข่าวให้
ว่าช้ากลางกองจริง
อืม
มาสายไม่มีวินัยเนี่ยไม่จริง
เออเหมือน
มาก่อนเวลาแล้วก็ฝากนี่ช่วยแชร์ให้น้องด้วย
อืมจริงๆแล้ว เออฉันฉันคิดว่าอะไรรู้ป่ะเขาสงสาร
อืม อืม
เพราะว่าตอนนี้ขุนก็ไม่ค่อยมีงานอยู่แล้วว่ามีแต่งานหนังหนังเนี่ยหนังก็โดนปลดฟ้าผ่าแล้วก็จะมีแล้วช่วงเนี้ยเหมือนประมาณแบบว่ามีข่าวมาว่าขุนนะอาจจะเหมือนประมาณแบบอยากพักละอยากพักงานในวงการละอยากไปอยู่แบบต่างจังหวัดต่างจังหวัดละเพราะเบื่องานในวงการหรือว่าฉันก็ไม่รู้ว่าเบื่องานในวงการหรือว่าตอนนี้ไม่มีงานในวงการให้ก็เลยคิดจะไปพัก
อืม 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 อืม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 แล้วก็เออ
อืม แล้วกันรู้ปะ มีผู้จัดการกี่คนขุนอะประมาณสามถึงสี่คนนะ
เหรอ
เออ
นักแสดงคนหนึ่งมีผู้จัดการสามถึงสี่คน
ใช่ทุกคนพยายามหางานมาให้ขุนหมดแต่ว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวแว่วๆมานะแว่วๆเราผู้จัดการเขาออกมาพูดเองดีกว่าแว่วๆมาเหมือนประมาณแบบจะซาโยนารา Japanese goodbye แล้วนะ
จะแยกทางแล้ว
เออเหมือนประมาณแบบไปดีกว่าหางานไปเธอก็ไม่ทำ
อื ม อื
เออเหมือนแบบเหมือนแบบเอือมๆอ่ะ
ม ครับผม
อืม
นะฮะแล้วก็เห็นบอกว่านี่ทางค่ายเก่าของคุณขุนนี่เคยเตือนเรื่องของวินงวินัยอะไรด้วยนะ
ใช่ทำงานไม่มีวินัยไม่รู้ว่าตอนเนี้ยขุนเปลี่ยนไปบ้างหรือยังอะเนาะแต่ว่าฉันก็
เออ อืม
ไม่รู้ว่าเปลี่ยนหรือเปล่าอะเพราะว่าอันเนี้ยก็เทงานเขาอีกแล้วว่าเหมือนประมาณแบบเออเป็นผีเข้าผมไม่รับงานแล้วกันอืม
อืม อืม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 
กลัวกลัวอะพอดีก็อ่ะไม่เป็นไร
เออ
คุณก็พอดีเราก็หาคนใหม่แบบไม่ต้องรอคุณหายป่วยแล้วกัน
อืมเพราะว่าคือต้องบอกว่าการถ่ายหนังการถ่ายละครต่างๆเนี่ยมันต้องแบบว่ามีช่างไฟมีช่างกล้องอะไรต่างๆเป็นค่าใช้จ่ายหมด
อืม อืม ใช่
การที่จะมารอคนคนเดียวบางทีก็เป็นเรื่องที่ยากลำบาก
ถูกเหมือนนางเอกอะ
อืม
นางเอกเขามีคิวให้แค่นี้แล้วไปแปลมาต้องมาต่ออีกมันก็จะเสียหายเยอะแต่จริงๆคุณได้รับค่าตัวไปแล้วนะคุณก็จะต้องนิดนึงอะ
อืม อื ม อืมอืมอืม
อืมอะไรประมาณนั้น
นะฮะแต่ทีมหนังเขาก็ต้องแก้ปัญหาก็ต้องหาคนมาแทนใช่ไหมอืม
อืม ใช่ใช่ก็ต่อไปนี้ก็คือแบบ เออก็ไม่รู้ว่าผู้จัดการจะเทขุนทั้งหมดหรือเปล่าเหมือนประมาณแบบขุนอาจจะต้องไปรับงานเองแล้วคราวนี้
อืม
การรับงานเองของขุนก็ถ้าต่อไปนี้มีโอกาสก็
อืม อืม
ก็ทำตัวให้ดีอ่ะเราฉันเชื่อว่าพี่ขุนต้องกลับมาเป็นแบบทำตัวที่ดีได้อ่ะอืมระเบียบวินัยนะเป็นเรื่องสำคัญในวงการบันเทิงเลยเด้อ
อืม อืม ครับ
อืมมา
ใช่ใช่ใช่นะครับ อ่ะ ก็นำเสนอกันไป สามข่าวแล้วนะฮะ ใครที่ดูไลฟ์ของเราอยู่ตอนนี้ก็ฝากแชร์กันไปด้วยนะครับ
อืม